สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของแปลง 18/2 นะคะ แปลงนี้เนื้อที่ 200 ตารางวานะคะ เราอยู่กันที่ที่ดินใกล้กับสหการประมูลนะคะ รังสิตนะคะ คลอง 8 ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ แปลง นี้ขนาด 200 ตารางวา ราคาตารางวาละ 7,500 บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นของแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ 1,500,000 บาทนะคะ ดาว 100,000 บาทเข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ และแปลงด้านข้างนั้นนะคะ ก็เป็นตัวอย่างของการเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินนะคะ วันนี้คุณลูกค้าก็เข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินด้วยนะคะ ท่านใดสนใจที่ดินขนาด 200 ตารางวาถึง 1 ไร่นะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 นะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขเลยนะคะ ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย88 เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ